นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันเอกสุรศักดิ์ทรัพยเกษตรรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 นายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจโทมานะสุขสันต์ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนร่วมงานประเพณีลอยกระทงวิถีถิ่นวิถีพุทธพิธีเนรัญชราสัตยาธิสถานลอยถาดชักโคมลอยกระทงบูชาพระพุทธเจ้าทักษิณาวัตรพระมหาธาตุเจดีย์ประจำปี 2512 ณ วัดมหาธาตุพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงที่เกี่ยวเนื่องในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามอันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประชาชนชาวไทย สำหรับกำหนดการจัดกิจกรรมนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2562 นะครับภายในงานมีกิจกรรมดังนี้ครับเวลา 7:30 น.พิธีทำบุญตักบาตรถวายเรือทานที่บริเวณรอบพระมหาธาตุเจดีย์และในช่วงเย็น 16 นาฬิกาเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศเวลา 19 นาฬิกาพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นการมอบรางวัลการประกวดหนูน้อยนพมาศพิธีชักโคมทั้ง4ทิศและประกอบพิธีลอยกระทงถาดเสร็จพิธีแล้วผู้ร่วมกิจกรรมรับของมงคลจากเรือถาดจึงขอเชิญชวนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมงานประเพณีลอยกระทงวิถีถิ่นวิถีพุทธพิธีเนรัญชราสัตยาธิสถานลอยถาดชักโคมลอยกระทงบูชาพระพุทธเจ้าทักษิณาวัตรพระมหาธาตุเจดีย์ประจำปี 2562 โดยพร้อมกันครับ
11 พฤศจิกาวันลอยกระทงขอเชิญทุกท่านนะครับลอยกระทงนี่เราใช้กะลา ใช่ไหมแต่นี่ไม่เป็นไรเพราะพลาสติกเรามีแต่ว่าเราลอยแล้วเราเก็บใช้ปีหน้าได้ใช้10 ปี ลอยกระทงได้10 ปีขอเชิญทำบุญร่วมกันนะครับที่วัดมหาธาตุ 11 พฤศจิกายนนะครับวันลอยกระทงครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ
วันที่ 11 นะครับที่เป็นวันลอยกระทงนะครับประเพณีลอยกระทงที่ชาวไทย นับถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลานานนะครับที่วัดมหาธาตุจัดพิธี ลอยกระทงเขาเรียกกระทงถาดนะครับซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำลาย สิ่งแวดล้อมนะครับก็พี่น้องชาวเพชรบูรณ์นะครับไปร่วม พิธีกันตอนเช้ามีทำบุญตักบาตรที่วัดด้วยนะครับ